สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งทีมงานคุณภาพ ทีมงานโลนซ่า ทีมงานคุณภาพ ทีมงานร้อยล้านพันล้าน ร้อยล้านพันล้าน ร้านเหล้าทั้งนั้นนะครับเด้อ ร้อยล้านพันล้าน เคยเมาคอพับ แจบจะนับมาทุกร้านเด้อครับเด้อ ซึ่งลีลาการทำงานของทีมงานโลนซ่า ทีมงานร้อยล้านพันล้าน กะบ่ธรรมดานะครับเด้อ ลักษณะท่วงท่าลีลาของเพิ่น เพิ่นกะสิก้มกอจอกอจอล่ะครับ โอ้ย ส่องผอวอแพ่แว่ล่ะครับ นี่แหละครับ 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 พลิ้วไหวปานพระเอกหนังจีนหงเฟยหงพุ้นล่ะครับ เบ้ย พุ้นล่ะครับ ลีลาของเพิ่นนะครับเด้อ พุ้นล่ะครับ พุ้นล่ะครับ เพิ่นสวีทสวาทนะครับ พุ้นล่ะ พ่นสีครับ พุ้นล่ะครับ นี่แหละครับ ทีมงานคุณภาพ ทีมงานสุดยอดยอดเยี่ยมนะครับเด้อ ทีมงานข้อพับข้อเหวี่ยงนะครับเด้อ นี่แหละครับ ลีลาการทำงานของเพิ่นก็บ่ธรรมดานะครับเด้อ